สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะเราก็ จะพูดถึง การที่เราจะถูกทำร้ายจิตใจ และถูกโกงนะคะ มันไม่ใช่คนที่ห่างจากตัวเราที่จะมาทำได้ คนที่จะทำให้เราเสียใจ คนที่จะหลอกลวงเงินเราได้เนี่ย มันคือคนใกล้ตัว มันคือญาติพี่น้องสามีหรือเพื่อนสนิทที่เราไว้ใจ คนเหล่าเนี้ย นะอาจจะทำร้ายเราได้ทำอะไรเราก็ต้องระวังเราอย่าไปเชื่อใจใครมาก เพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย สมัยนี้มันไว้ใจกันยากนะคะ ทีนี้เราจะเล่าเรื่องพี่ตาเนาะพี่ตาเนี่ยแกก็มาทำงานที่กรุงเทพแกโชคดีมากพี่ตาเนี่ยมากรุงเทพมาหางานทำเพื่อนคนนี้ก็เลยแนะนำบอกว่าเฮ้ยอยากมาเป็นแม่บ้านไหมเพราะพี่ตาเนี่ยเขาทำอาหารเก่งทุกอย่างอาหารอีสานอาหารจีนอาหารคนกลางเนี่ยพี่ตาเขาทำได้เขามีความสามารถเพราะเมื่อก่อนเขาเคยเป็นลูกจ้างอยู่ในภัตตาคารแห่งหนึ่ง เขาก็ทำอาหารได้หลายอย่าง พี่ตาก็เลยมาเป็น แม่บ้านให้กับเมียฝรั่งนะคะเมียฝรั่งคนนี้เขาเป็นเมียฝรั่งที่ว่ามีฝรั่งเกษียณแล้ว เขาก็เสนอเงินเดือนให้พี่ตาตอนแรกๆได้เงินเดือน 10,000 บาทนะคะก็คือดูแลทุกอย่างภายในบ้าน และพี่ตาเขาขับรถเป็นด้วยนะก็สามารถจะขับรถพา เมียฝรั่งแล้วก็ฝรั่งไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรได้นะคะเขาก็จะให้เงินนะการไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะให้เงินพิเศษ แล้วก็กินฟรีอยู่ฟรีแล้วก็มีบ้านให้อยู่ด้วย ก็คือหมายถึงว่าพี่ตาได้เงินเดือนนั่นคือได้เต็มๆนะไม่ต้องไปไหนเลยแต่ว่างานนะมันหนักไหมมันก็ไม่หนักเพราะเขาเป็นคนใจดีแต่ว่ามันทำทุกอย่างนะคะ พี่ตาเขาก็มีเงินเก็บพอสมควรนะแล้วแม่เนี่ยก็คือแม่ครอบครัวพี่ตาเนี่ยก็มีพี่สาวนะคะมีพี่สาวแล้วก็มีพี่ชาย พี่สาวกับพี่ชายนะคะพี่ตาเนี่ยเป็นลูกคนเล็ก พี่ตาเนี่ยส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเดือนละ 5,000 บาท นะแม่ก็ได้รับเงินทุกเดือนเลยแต่ว่าพี่สาวกับพี่ชายเนี่ย ก็คือไม่เคยที่จะเอาเงินมาให้เลย แต่มาทีไรเนี่ยมาเยี่ยมแม่ทีไรก็จะบอกว่าโอ้ย รวยแบบนั้นรวยแบบนี้มีกิจการ สร้างบ้านรับเหมาก่อสร้าง มีเงินมีทองแต่แม่ไม่เคยเห็นเงินเลย แต่พี่ตาเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมาเป็นคนรับใช้แหละแต่ได้กินเงินนะได้กินกับพี่ตาแต่แม่ก็ไม่พูดเพราะว่าได้ 5,000 บาทเนี่ยสำหรับแม่ที่บ้านนอกเนี่ยคือเยอะมาก อยู่มาวันหนึ่งแม่พี่ตาเนี่ยเขาก็ป่วยไม่สบายแต่ว่าพี่สาวกับพี่ชายก็ไม่เคยมาดูเหมือนกัน นะคือรวยมากมีกิจการเป็นของตัวเองมีรายได้หลายล้านแต่ไม่เคยมาดูแม่ไม่เคยให้เงินแม่ พี่ตาก็เลยบอกเจ้านายนะคะที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ยบอกว่าคือแม่ไม่สบายอยากมาเยี่ยมแม่ เจ้านายก็ทุรนทุรายมากก็คือแบบเหมือนกับว่าเป็นห่วงพี่ตามีแม่คนเดียวนะคะ พี่ตาเนี่ยแกก็มาเยี่ยมแม่แม่ก็บอกว่าตาแม่นะแก่มากแล้วไม่ต้องห่วงแม่หรอก พี่ตาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูว่ามีเงินเดี๋ยวหนูจะไปปลูกบ้านให้แม่ใหม่ นะฟังแม่พี่ตานะแม่พี่ตาบอกว่า ไม่ต้องไปปลูกอะไรทั้งนั้น ที่บ้านของเราเชื่อแม่เพราะตาเนี่ยอยู่ตรงนี้ตาก็มีที่อยู่ที่กินที่อาศัยแต่ถ้าเกิดว่าจะมาปลูกเนี่ยก็รอให้ตาเนี่ย พร้อมที่จะมาอยู่จริงๆคือมาปลูกแล้วก็อยู่เลยดูแลเองแม่ไม่อยากให้ตาเนี่ยไปปลูกบ้านทิ้งไว้แล้วเพราะแม่แก่แล้วจะไปปลูกไว้ทำไมไม่ต้องไปปลูกเพลิงหมาแหงนแบบนั้นแม่อยู่ได้ขอแค่ตาส่งเงินมาให้แม่เท่าที่ ตาสามารถจะดูแลแม่ได้อันนี้แม่พอใจแม่ก็พอซื้อข้าวซื้อหมากซื้อพลูนะคะ แล้วแม่เนี่ย นะคะแม่พี่ตาเนี่ยเขาบอกตาแม่มีอะไรจะบอก ที่ดิน5 ไร่ที่มันอยู่ตรงเนี้ยแม่จะยกให้ตาหมดเลยเพราะว่ามีตาคนเดียวที่ดูแม่แลแม่เรื่องเงินมาโดยตลอด แล้วไม่มีใครที่แม่อาศัยได้ในเวลาที่แม่เดือดร้อนหรือเจ็บไข้ได้ป่วยมองไม่เห็นหัวใครเลย แม่ก็จะยกที่ดินตรงนี้ให้กับตา5 ไร่ แล้วแม่เนี่ยก็คือเงินที่พี่ตาให้เนี่ยมันอยู่บ้านนอกแม่เขาใช้ไม่หมดแม่ก็บอกว่าบัญชีเนี่ยก็คือดูแลเอานะและอันนี้บัตร ATM ถ้าแม่เป็นอะไรไปก็กดเอาเงินไปหมดเลยไม่ต้องเอาเงินเอาไว้ในบัญชี แล้วแม่เนี่ยนะคะเขาก็มีที่ดินอยู่อีก5 ไร่ที่ศรีสะเกษ เพราะว่าเขาแบ่งกันกับพี่สาวของแม่นะคะพี่สาวของแม่เนี่ยเขาก็ดูแลให้ แม่เนี่ยไม่ได้บอกใครแต่แม่เนี่ยก็คือก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยโอนที่ดินทั้งหมด10 ไร่นะคะให้พี่ตาหมดเลยแล้วก็เงินในบัญชีด้วยที่เหลืออยู่เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ ก็คือแม่พี่ตาเนี่ยเขาก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้อีกแล้วและเขาก็ไม่ไว้ใจใครเรื่องเงินเขาก็เลยยกทุกอย่างให้กับพี่ตาหมดเพราะว่าพี่ตาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลและบริหารเงินเป็นไม่อยากให้ที่ดินเนี่ยตกไปอยู่หรือไปเป็นของใครคนไหนกตัญญูเลี้ยงดูแม่ก็ได้ไปอันนี้แม่เขายุติธรรมมากนะคะ ทีนี้แม่ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนะ ทีนี้พอแม่เสียชีวิต พี่ตาเนี่ยก็ จัดแจงงานศพงานอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะคะพี่สาวกับพี่ชายเนี่ย ก็คือก็พูดดีกับพี่ตาพี่ตาก็ไว้ใจนะคะ พี่เขยก็พูดดีโอ้พี่ตามีความสุขมากเหมือนกับแบบว่าหลงคารมเขาเพราะว่าเขามีบริษัทปลูกสร้างบ้านอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้พี่ตาเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่กับบ้านเมียฝรั่งนะคะ ทีนี้ก็มีเพื่อนนะคะ เพื่อนของสามีเมียฝรั่งคนนี้แหละเขาชอบพี่ตา เมียฝรั่งอ่ะเขาก็เลยบอกว่าตา เธอเป็นคนที่ทำงานเก่งถ้าเธอไปอยู่กับฝรั่งเนี่ยเธอมีโอกาสที่จะหาเงินได้เยอะถ้าเธอคิดว่าเธอ ต้องการที่จะหาเงินเพราะฝรั่งคนนี้เขาเป็นคนดี และเขาก็มีกิจการเล็กๆเป็นของตัวเองไม่เคยมีเมียฉันรู้ว่าเขาเป็นคนดีมากเธออยากลองไปอยู่เขาไหมเพราะว่าเขาชอบเธอ พี่ตาก็เลยบอกว่าโอเคเพราะตัวเขาเองเนี่ยแม่ก็เสียชีวิตเขาไม่มีใคร เขาก็คิดว่า เจ้านายเนี่ยได้สามีที่เป็นคนดีนะคะพี่ตาก็เลยคิดว่า ลองดูสักตั้งทีนี้เจ้านายเนี่ยเขาเป็นคนดีมากนะเพราะตาถ้าเกิดเธออยู่กับเขาไม่ได้หรือเขาทำร้ายเธอหรือเขาไม่ดีกับเธอเธอก็กลับมาหาฉันเหมือนเดิมฉันยินดีต้อนรับ แต่ถ้าเธอมีโอกาสจะไปไกลกว่านี้ฉันก็ไม่ฉุดรั้งเธอไว้เพราะตัวฉันเองฉันก็แก่มากแล้วฉันก็ไม่สามารถที่จะดูแลเธอได้ตลอดชีวิต เจ้านายดีมากนะผู้หญิงไทยคนนี้พี่ตาก็เลยตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่ง แล้วก็โชคดีนะคะฝรั่งเขาไม่รวยนะแต่สามารถดูแลพี่ตาได้ไม่ให้พี่ตาลำบากอดอยากให้เกียรติพี่ตาแล้วก็รักพี่ตาเสมอมา พอพี่ตาแต่งงานมีสามีฝรั่งนะคะ พี่ชายพี่สาว ที่ว่าร่ำรวยนักร่ำรวยหนา ก็คือกลับมาอยู่บ้านกระต๊อบเพลิงหมาแหงนของแม่พี่ตานั่นแหละ ดีนะคะเดชบุญแม่พี่ตาบอกไม่ต้องไปปลูกอะไรไว้แต่มันก็แล้วก็รอดคนมันจะเสียตังค์ พี่ตาเนี่ยก็หลงเชื่อคำพูดพี่สาวกับพี่ชายเพราะเขาปากหวานโอ้ตาอย่างนั้นตาอย่างนี้เชื่อ นะคะแล้วเขาก็มีบริษัทก่อสร้าง นะคะ พี่ชายมีบริษัทก่อสร้างว่าสั้นแต่ก็ยังไม่เคยเห็นบริษัทแล้วก็ยังไม่เคยเห็นเงินไม่เคยเห็นอะไรเป็นแต่เพียงคำพูดเขาเล่ามาตอนที่มาบ้านนอกก็มีรถเก๋งขับก็ดูดีมียี่ห้อแต่งตัวดีใส่สูทผูกเนคไทนะคะCEO ว่าอย่างนั้น พี่ตาก็เลยเชื่อใจเขาก็เลยคุยกับพี่ชายว่าอยากจะมาปลูกบ้านไอ้เพิงหมาแหงนนะก็คือว่า จะรื้อทิ้งไปเพราะความใฝ่ฝันของเมียฝรั่งเนี่ยก็คือก็อาจจะอยากกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเพราะถ้ามีเงินมาเป็นกอบเป็นกำอยู่ประเทศไทยมันมีความสุขอันนี้ทุกคนก็รู้ดีเขาก็เป็นเหมือนเมียฝรั่งทั่วๆไปนะคะก็ซื้อทิ้งไว้ว่าอย่างนั้นปลูกทิ้งไว้แล้วก็จะให้พี่สาวดูแลให้พี่ชายดูแล เชื่อใจเขาว่างั้น ก็ส่งเงินมาให้กับบริษัทก่อสร้างของพี่ชายค่ะส่งมาให้เป็นจำนวนทั้งหมด 1,500,000 บาท ก็คือเขาก็เอารูปภาพมาให้ดูว่าบ้านจะเป็นอย่างนี้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ห้องนอนอย่างนี้ห้องครัวอย่างนี้วัสดุอย่างดีเลยญาติกันนะคะจัดเต็มจัดโปรของดีทุกอย่าง บ้านก็เป็นบ้านสไตล์ที่แบบว่าทันสมัยโฆษณา พูดจาน่าเชื่อถือ พี่ตาก็เชื่อพี่ชายนะคะ มีวันหนึ่งก็คือแบบตัวเองอ่ะส่งเงินมาแล้วเห็นบ้านที่อยู่ในรูปแล้วเขาส่งมาให้อะไรก็เลยอยากจะเดินทางไปดูด้วยตัวเองพาสามีไปสามีก็ตื่นเต้นมากโอ้โหคุยบอกเพื่อนว่าเนี่ยตาเนี่ยเขาส่งเงินไป 1,500,000 บาทเลยนะแล้วบ้านเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็คืออยากจะไปดูโดยที่ไม่ได้บอกญาติพี่น้องทางเมืองไทยว่าเฮ้ยเราจะไปดูบ้านนะ ก็เลยเดินทางไปที่บ้านเกิดเมืองนอนผ่านเห็นหมู่บ้านเมียฝรั่งแถวบ้านโอ้โหบ้านหลังนั้นก็สวยบ้านหลังนี้ก็สวยตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นบ้านตัวเอง พอมาถึงบ้านตัวเองทุกคนก็เมานะคะเล่นไพ่ไฮโลตีไก่ ทุกคนตกใจมากเมื่อเห็นพี่ตายืนอยู่ตรงหน้า พี่ตาบอกว่าไหนบ้านเราที่ให้ส่งเงินแล้วมาปลูกให้ พี่ชายก็เมามากบอกว่าตาเงิน 1,500,000 นั้นมันไม่ได้อะไรหรอก ค่าลูกน้องอีกอะไรอีกวัสดุก่อสร้างอะไรมันก็ไม่ได้เนี่ยก็เนี่ยแหละที่ตาเห็นน่ะ พี่ตาตกใจมากแล้วโกรธมากควันออกหู คือสภาพบ้านที่มันได้เนี่ยก็คือปลูกอยู่ข้างบ้านแม่ที่เป็นเพิงหมาแหงนก็คือมีเพิงหมาแหงนมาเพิ่มอีกหนึ่งที่ บ้านเนี่ยคือมันเป็นเพิงหมาแหงนทุกคนนึกออกไหมแล้ว กระเบื้องเนี่ยก็ไม่ใช่กระเบื้องหนาตาห้าห่วงตาช้างไม่ใช่เลยเป็นกระเบื้องถูกๆแล้วอิฐเนี่ยก็คือที่ฉาบไว้เนี่ยก็คือยังไม่ได้ฉาบเรียบเป็นอิฐบล็อกที่ทำอะไรยังไม่เสร็จเลยไม่มีอะไรเสร็จเลยใน 1,500,000 บาทพี่ตาตกใจมากโกรธมากไม่รู้จะทำยังไง พี่ชายก็บอกตา ตอนนี้นะ พี่ไม่มีที่อยู่ พี่ตาก็เลยถามว่าทำไมอ่ะก็คือพี่เนี่ยจะมาขออาศัยอยู่ตรงนี้แหละแล้วตาก็ส่งเงินมาให้พี่ด้วยนะเพราะพี่จะต้องดูแลที่5 ไร่ตรงนี้ ต้องจ่ายค่าดูแลมาแล้วทีนี้พี่ตาก็เลยถามว่าแล้วไอ้ 1,500,000 บาทเนี่ย มันอยู่ที่ไหน ก็กินใช้หมดแล้ว มันจะไปมีอะไรล่ะ กินใช้ไปหมดแล้วตา เมียฝรั่งอ่ะที่เขาอยู่ตำบลอื่นๆน่ะเขาส่งมาให้กันทีหนึ่ง10 ล้าน20 ล้านอันนี้แค่ 1,500,000 คือเป็นเมียฝรั่งที่กระจอกมาก พี่ตาก็เลยบอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่ของหนู แล้วพี่เอาเงินไปทำอะไรหมด พี่ตาสงสัยมากเอาเงินไปทำอะไรเอาเงินไปทำอะไรทีนี้พี่ตาเนี่ยแกสนิทกับ ผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยไปหาผู้ใหญ่บ้านเอาของไปฝากผู้ใหญ่บ้านด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตาเขาก็ไม่ค่อยมีตังค์แต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชอบให้ขนมนมเนยแล้วก็มาดูแลแม่เป็นพักๆพี่ตาเนี่ยแกก็เลยเอาของฝากนะเอาเหล้า3 ขวดไปฝากให้กับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็เลยเล่าให้พี่ตาฟังว่าโอ้ยตาเอ้ย มึงส่งเงินมาให้มันนะมันเล่นไพ่ไฮโลมันตีกลองร้องเพลงเสียงดังขับรถแว้นไปแว้นมา ไม่มีใครทำงานหรอกตาไอ้บริษัทก่อสร้างมันมีที่ไหนมันมาอยู่นี่มันก็มากินเงินมึงเผาเงินมึง มันก็มายืมเงินผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่อยๆแล้วก็อ้างชื่อพี่ตาพี่ตาบอกอย่าให้นะเพราะว่าหนูไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าแล้วมันก็ติดการพนันทั้งพี่มึงทั้งพี่ชายมึงพี่สาวมึงเนี่ยเขาติดการพนันเขาเล่นการพนันออนไลน์กันทั้งนั้นไม่มีใครมีเงินเหลือมึงส่งมาให้มันก็มีเหลือไอ้ตา ทีนี้พี่ตาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า พวกเมียฝรั่งอะที่ผู้ใหญ่บ้านเขารู้จักเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยเขาก็มีญาติน้องมีพี่น้องเป็นมีผัวฝรั่งเขาไม่มาอยู่กันหรอกบ้านเราน่ะ มีพี่น้องดีมันก็ดีไปนะตาแต่พี่น้องมึงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย มันไม่ได้ทำมาหากินเมียฝรั่งเขาจะไปอยู่นู่นไปอยู่กันพัทยาบ้างไปดูภูเก็ตบ้างเขาจะไปซื้อบ้านกันอยู่จนเกษียณแล้วเขาถึงค่อยไปซื้อไม่มีใครเขามาซื้อทิ้งไว้หรอกเพราะมันไม่ค่อยได้มา ไอ้ตา แล้วแฟนเองเขาจะอยู่ได้หรือมันบ้านนอกขนาดนี้แกต้องไปอยู่นู่นในเมืองนู่นเขาจะได้มีเพื่อนฝรั่งคุยกัน พี่ตาก็กลับมาทบทวนอยู่ 2-3 วันสามีก็บอกตาทำไมบ้านมันเป็นอย่างนี้ล่ะก็เลยอธิบายให้สามีฟังสามีบอกก็ไม่เป็นไรหรอกก็แค่ล้านกว่าบาทเองฉันไม่เป็นไรฉันเดี๋ยวเราก็หากันใหม่แต่เธอเนี่ยจะอยู่ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้หรอก ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแกบอกว่าขายให้ลุงไหมล่ะ ลุงก็จะซื้อเดี๋ยวก็จะไล่แห่มันออกไปให้มันไปอยู่ที่อื่นให้มันไปเล่นที่อื่นเพราะว่าหนวกหู เพราะว่าที่เนี่ยมันติดกับที่ของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขาก็หนวกหูเต็มที่แล้วเขาจะอยากจะจัดการมันจะแย่อยู่แล้วมันจัดการไม่ได้พี่ตาก็เลยบอกหนูขายให้ ผู้ใหญ่บ้านนะแกก็เป็นคนที่มีตังค์อยู่พอสมควรแกก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกแกก็ให้ราคาพอสมควรนี่ตอนนี้ที่ดินเขาขายกันเท่านี้นะลุงให้เท่านี้แหละขายให้ลุงเหอะเดี๋ยวจะไล่แหมไปข้างนอก สรุปพี่ตาเนี่ยก็คือจะต้องขายที่ดิน นะก็ขายต้องขายที่ดิน5 ไร่ตรงนี้ให้กับผู้ใหญ่บ้านรับซื้อที่รับซื้อทางของพี่ตาเสร็จเรียบร้อย ไล่แห่ญาติพี่ตาเลย มึงไปอยู่ที่อื่นมึงไปทำอะไรมึงก็ไปทำเพราะว่ากูหนวกหูมากมึงมาเล่นไพ่ไฮโลตีป๊อกเด้งกันอยู่ตรงนี้กูจะเอาตำรวจมาจับพวกมึงให้ครบเลย เพราะที่ดินตรงนี้กูซื้อแล้ว พี่ชายพี่ตาก็เขียน message มาหาพี่ตาด่าพี่ตาอีเหี้ยอีควายมึงทำพี่น้องแบบนี้เหรอมึงอีเดรัจฉานอีวัวลืมตีนกูไม่มีที่อยู่กูไม่มีที่อะไรพี่ตาบอกว่าไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กิน ก็ตามสบายเลยนะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ก็พี่ตาบอกว่าพี่ตัดน้องพี่น้องแบบนี้พี่ไม่เอา ล้านกว่าบาทพี่ทำงานสามีพี่ก็ทำงาน ทำงานกันไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนมันบอกว่าคนอื่นมี20 ล้าน30 ล้านก็ไปพึ่งคนอื่น พี่ตัดพี่ตัดน้องนะใครจะว่าพี่ยังไงก็ช่างเพราะพี่เนี่ยอยู่ต่างประเทศต้องทำงานหนักมาก แล้วอุตส่าห์ส่งเงินมาปลูกบ้านแล้วมันได้แค่กระต๊อบเพลิงหมาแหงนแล้วพี่จะไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นเลย ก็จะไว้ใจได้แต่กับผัวเนี่ยอยู่ด้วยกันไปดูแลกันไปนะคะ พี่ตาเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือเขาเกษียณและเขาก็ตอนที่เขาได้เมียก่อนที่เขาจะได้เป็นเมียฝรั่งเนี่ยเขาก็ทำงานเขาก็มีเงินสามีเขาเองเนี่ยเขาก็ทำงานมีเงินตอนนี้นะคะพี่ตาเขาก็อายุ61 ปี สามีอายุ67เกษียณแล้วค่ะ คือตั้งแต่ตอนที่เสียรู้พี่น้องไปเนี่ยก็คือไม่เคยเลยที่จะไปปลูกบ้านหรือทำอะไรที่เมืองไทย ไปเช่าเขาอยู่เพราะเราอยู่แค่4 อาทิตย์ไปเช่าเขาอยู่ก่อน ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องให้ใครมาดูแลไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมากังวลนะคะ ตอนนี้พี่ตาบอกว่าโอ้โหมีเงินไปซื้อบ้านหลังน่ารักน่ารักอยู่2 คนผัวเมีย ได้บ้านอย่างสวยได้บ้านอย่างดีค่ะ อยู่แถวแถวพัทยานี่แหละค่ะ จะกินจะนอนจะเที่ยวมันสะดวกสบายมีบ้านหลังพออยู่หนึ่งหลังซื้อรถหนึ่งคัน นะคะตอนนี้เกษียณมีความสุขมากเงินก็มีนะคะ เงินก็มีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานทั้งผัวทั้งเมียไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวเวียดนามมั่งไปเที่ยวลาวมั่งไปเที่ยว ปีนังมั่งมาเลเซียมั่งนะคะ แล้วก็ไปล่องเรือสำราญพี่ตาแกชอบล่องเรือสำราญเพราะว่ามันกินนอนในเรือแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยเป็นการอะไรที่พักผ่อน ถ้าอยากจะกลับไปอยู่ต่างประเทศสามีเขาก็ยังไม่ได้ขายบ้านนะคะก็คือกลับไปกลับมาแล้วแต่สะดวกนะคะ เรื่องราวของเราก็จบแล้วนะคะเราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะอย่าไว้ใจใครแม้กระทั่งพี่น้องเดี๋ยวนี้มันก็ไว้ใจไม่ได้นะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ